สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ Ying Cooper อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมารีวิวร้านอาหารร้านใหม่ร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งกำลังจะเปิดใหม่ในวันนี้ เป็นร้านเซนบุคุโระนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวอร์มอัพถนนนิมมานเหมินนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็เชิญชวนนะคะ มาเที่ยวร้านนี้มาทานอาหารร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในร้านจะเป็นยังไงและอาหารจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะหญิงก็อยู่กับน้องนกนะคะ น้องนกเป็นเจ้าของร้านนะคะ เดี๋ยวยังไงจะให้น้องนกแนะนำนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะ เป็นเจ้าของร้านของเซนบุคุโระนะคะ ก็เป็นสไตล์โยโชคุ แล้วก็มีซูชิบาร์ แล้วก็อันนี้เชฟนิโคลัสจากอเมริกาค่ะ เป็นเชฟของเรา
โอเคค่ะ สั่งตรงมาจากอเมริกาเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้นะคะหญิงก็อยู่กับลูกสาวเจ้าของร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราถามชื่ออะไรนะคะ
ชื่อไนลาค่ะ
ชื่อน้องไนลานะคะ น้องไนลาคะวันนี้ที่หญิงมาที่ร้านมีอาหารอะไรที่จะแนะนำคะ
ก็ร้านเรานะคะจะเน้นเป็นอาหารโอมากาเสะซูชิอาหารญี่ปุ่นจะเป็นเนฟิวชั่นแล้วก็จะมีเป็นวีแกนเป็น signature ของที่นี่ใช่
แล้วเครื่องดื่มล่ะคะ เครื่องดื่มที่นี่มีอะไรให้ทาน
หลักๆม็อกเทลที่นี่ดีมากม็อกเทลค็อกเทลสายค็อกเทลต้องมาให้ได้ค่ะบาร์เทนเดอร์ของเราสุดยอด
บาร์เทนเดอร์นี่อยู่เชียงใหม่หรือว่าอยู่กรุงเทพคะ
บาร์เทนเดอร์มีทั้งกรุงเทพมีทั้งจากอเมริกาแล้วก็จากเชียงใหม่ด้วยค่ะ
โอ้โห มาไกลจากไกลเลยใช่ไหมคะ
มากันครบเครื่องใช่ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะว่าจะเป็นไงมีอะไรให้เรา
เดี๋ยวแนะนำทีละโซน
ไปวันนี้ก็เป็นวันเปิดร้านใช่ไหมคะ grand opening ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Grand Opening วันแรก
ก็มีแต่แขก VIP ทั้งนั้นเลยนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนซูชิโอมากาเสะอาหาร Japanese fusion ด้านนั้นจะเป็นเชฟพี่ชัยใช่ค่ะ
ค่ะเชฟนี่ได้ข่าวว่ามาจากกรุงเทพหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ เป็นเชฟโอมากาเสะจากกรุงเทพเลยค่ะ
ค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ
ทางนี้เป็นด้านบาร์ค็อกเทลม็อกเทลค่ะ นี่เป็นบาร์เทนเดอร์หลักที่แนะนำมากสำหรับสายค็อกเทล
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
สายค็อกเทลนะคะต้องมา
สายค็อกเทลต้องมาใช่
ค่ะ ค่ะ
ดีที่สุดใน
เชียงใหม่แล้วใช่ไหมคะค่ะ ตอนนี้นะคะหญิงก็อยู่ด้านในบาร์แล้วนะคะ ร้านเนี้ยมีอะไรที่เป็น special เมนูของค็อกเทลที่นี่คะ
ครับที่นี่ก็จะมี signature หลายตัวนะครับประมาณ 15 ตัวนะครับแต่ว่าเราจะ choose เฉพาะ 10 ตัวที่มันเป็น top 10 นะครับ
โอเคค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีหลาย รายการมากซึ่งแต่ส่วนหลักก็จะมีเป็นวิสกี้ค็อกเทล Japanese วิสกี้นะครับแล้วก็สาเกค็อกเทล แล้วก็เราจะมีเป็นพวก base ก็จะเป็นจินรัมวอดก้าเตกิล่าค็อกเทลเราก็มีนะครับซึ่งคนที่มาที่นี่ก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะชอบแบบไหนซึ่งเราก็จะมีบอกใน list ว่า base เหล้าคืออะไรน้ำผลไม้อะไรอะไร
ตัวไหนแนะนำให้พี่วันนี้คะ
ตัวนี้ผมแนะนำเหรอครับผมก็จะแนะนำเป็น melting snow ครับ melting snow ก็จะเป็นสาเกบวกกับน้ำมะนาวแล้วก็น้ำเชื่อมแต่ว่าขอบๆเนี่ยจะมีน้ำตาลแล้วก็แดงๆนิดนึง red grenadine ตรงกลางมันกินแล้วเวลาน้ำตาลละลายมันจะเหมือนหิมะละลายอะไร
โอ้โห เป็นหิมะละลายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าค็อกเทลตัวนี้จะเป็นยังไงค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ วิธีการทำค็อกเทลนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ
ครับผมก็จะเทสาเกนะครับ
อันนี้เราจะทำ2ช็อตนะคะ ใช่ไหม 2 แก้วนะคะเราจะทำ2แก้วนะคะ
ครับผม 2แก้วนะครับ
ตอนนี้นะคะพอดีก็ <laughs> มาเป็นบาร์เทนเดอร์เองนะคะ
ครับ
พอดีว่าตกงานอยู่
เอาเรื่อยๆครับ
โอ้โห นานเท่าไหร่คะเนี่ยกล้ามขึ้นเลยมั้งคะเนี่ย
เอาสัก 1 นาทีก็ได้ครับ
1 นาทีเหรอ
เอาให้มันเย็นๆเลยครับ
โอเคค่ะ เป็นหญิงนี่ต้องเป็นได้ทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย ต้องทำได้ทุกอย่าง
Strong Lady ครับ
<laughs> คนเช็ครู้สึกจะเมื่อยใช่ไหมคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ทีนี้เราก็จะสเปรย์นะครับแล้วเทลงไปเลยนะครับ นี้ยังไม่จบนะครับเราจะตามด้วย Red Grenadine นิดนึงครับ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ
Cheers
All right, fantastic.
<laughs>
Mr. Lecky the owner of the restaurant เชียร์โชคดีนะคะ
Yes. โชคดี
ขอให้มีลูกค้าเยอะๆ
Ooh, that's good.
โอ้โห
You did good.
Yes, thank you. It's very nice cocktail.
Thank you. Yes.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ผมพี่ชัยครับ
คุณพี่ชัยเป็นอะไรคะทำอะไรอยู่ที่นี่
เป็น เชฟซูชิครับผม
เชฟซูชิโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้มีเมนูอะไรคะให้กับแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายคะ
วันนี้เมนูโซนซูชิของเราก็จะมีนี่ครับเป็นกุ้งกังเอบิโกะแล้วก็ไข่นกกระทาครับแล้วก็ราดซอส spicy
นี่เป็นอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
เป็นอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่น
แล้วมีเมนูอะไรอีกคะ
แซลมอนครับผม sear แซลมอน top ด้วยปลาไหลแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนอีกรอบนึง
อ๋อค่ะ แล้วข้างในเป็นอะไรคะ มีข้าวด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
เป็นข้าว ซูชิครับ
โอ้น่ารักจังเลยนะคะคำเล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ
แล้วก็เราก็จะมี
อ๋อ อันนี้เป็นไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นฟัวกราครับผม
อ๋อ
ไข่ตุ๋นเราใส่ฟัวกราเข้าไปแล้วก็ท็อปปิ้งด้วย spicy tuna edamame ครับผม
โอเคค่ะ อีกจานนึงนะคะ อีกจานนึงคืออะไรคะ
จานหนึ่งนี้ก็จะเป็น sear tuna ครับ with
อ๋อ
truffle oil แล้วก็พอนสึ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะเป็น oyster ครับ
อ๋อค่ะ ทานกับอะไรคะเนี่ย
ราด อันนี้เป็นซอส coconut sauce ครับ
อ๋อ แปลกดีนะคะ
เพื่อความ freshy แล้วก็กลิ่นหอมของ มะพร้าวครับ
อ๋อ ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่เคยเห็นหอยเชลล์กับ coconut sauce
coconut ครับผม
มีเมนูอะไรอีกคะ
อันนี้ก็จะเป็น sear scallop ครับ
อ๋อ ค่ะ ซอสอะไรคะ
อันนี้เป็นมันบดครับซอสมันบด
มันบด ต่อไปนะคะ
แล้วก็มีผ้าไฮไลท์ของเชฟนิโคลัสครับ
ด้านในครัว อ๋อ โอเคค่ะ
ส่งต่อถึงเชฟนิโคลัสเลยครับ
ค่ะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูเชฟนิโคลัสกันนะคะว่าเชฟนิโคลัสจะทำอะไรให้เราทานค่ะมาค่ะ อะไรคะ
ต้องลุ้นดูอีกทีนึงค่ะ
นะ ต้องลุ้นนะคะ เพราะว่าเชฟยังไม่บอกนะคะ
ยังไม่เสร็จ
ตอนนี้แบบเชฟกำลังยุ่งมากเลยนะคะ
อันนี้เชฟนิโคลัสค่ะ เป็นเชฟหลักของที่นี่เลย head chef
ค่ะสั่งตรงมาจากอเมริกาเลยนะคะเนี่ย สุดยอดของเชฟเลยนะคะ ตอนนี้นะคะหญิงก็ทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ที่เชิญหญิงมาทานอาหารในวันนี้นะคะ
ยินดีค่ะยินดีมากๆเลย
อาหารอร่อยมากค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากจะถามว่าเป็นไอเดียอะไรที่มาเปิดทำร้านอาหารที่นี่คะ
ก็คือย้ายมาที่นี่ใช่ไหมคะแล้วก็เชฟเขาพอดีว่า ติดโควิดเนาะโควิดก็คือแบบว่าอยู่ช่วงพักงานก็เลยแต่ว่าคุยกันเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมานานละก็คือคุยกันว่าโอเคเนี่ยเราต้องแบบว่ามีสักร้านหนึ่งนะที่ว่าอยู่แบบทำด้วยกันเปิดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋
เออ ก็เลยบอกว่าโอเคมาเปิดตรงนี้นะเชียงใหม่
อืมค่ะ
น่าจะโอเคเพราะว่าไม่น่าจะมีร้านแบบนี้
ค่ะ
อืม
ก็คิดว่าไม่มีนะคะเพราะว่าพี่ก็อยู่เชียงใหม่มาก็ไม่เห็นมีร้านแบบนี้นะคะ
ค่ะเราก็อยากว่าเออให้มีอะไรแบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็แปลกดีค่ะแล้วก็อาหารอร่อยมากเป็นไอเดียที่ดีมากแล้วก็ได้ข่าวว่าเชฟนี่เป็นอันดับหนึ่งของอเมริกาเลยใช่ไหมคะ
ได้แบบว่า <chuckles> อ๋อ อาจารย์เขาค่ะอาจารย์เขาอาจารย์ญี่ปุ่นเขาอะค่ะที่เขาทำงานร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ อื
เออเป็นอันดับหนึ่ง
ม ค่ะ
เอออันดับหนึ่งของจริงๆแล้วของโลกด้วยซ้ำแต่ว่าจำชื่อแกไม่ได้ละเพราะว่าชื่อญี่ปุ่นยากจำยากมาก ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามียังไงเดี๋ยวจะถามแกอีกที
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะเพราะว่าแขกหลายท่านเนี่ยคือยังไงอะสงสัยมากเลยอะว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแต่ทำไมเชฟเป็นคนอเมริกัน
เนาะ <laughs>
<laughs> แล้วทำไมสามารถทำอาหารได้อร่อยขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ค่ะอันนี้เขามีพรสวรรค์มากๆพรสวรรค์จริงๆก็คือทุกคนก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะไม่เข้าใจเราซึ่งเราเข้าใจเพราะว่าเราเคยนะชิมของเขา
เออ ค่ะ ค่ะ
เออเราทำไมจ้างเขาถึงทุกคนนะถามว่าทำไมถึงจ้างเขาเชฟไทยไม่มีเหรอไม่มีค่ะคือทำอาหารรสชาติเขาเนี่ยไม่มี
ค่ะ ไม่ได้ใช
ไม่ได่้
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้คือมีแต่เขาอะที่ว่าทำได้
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าพี่อะก็เป็นคนชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
เนาะ ค่ะ
แล้วตั้งแต่ที่พี่ทานมาเนี่ยไม่มีใครที่ทำอร่อยเท่าเขาเลยค่ะอันนี้พี่การันตีนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องเชิญชวนแขกมาละมาทานที่ร้านเนี้ย
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะได้ได้
ต้องมาลองนะคะ
โอ้ได้ค่ะ
และจะบอกว่าอร่อยจริงๆและจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ได้ค่ะได้
เชฟใส่ใจทุกอย่างรายละเอียดไม่ว่ากระทั่งจานการตกแต่ง
เก็บงาน ค่ะ
จานตกแต่ง create ได้แบบสวยงามมาก
ค่ะ
ค่ะน่าทานมากแล้วก็
น่าทานมาก
รสชาติของอาหารก็อร่อยมาก
โอ้
แล้วก็มี Delivery ด้วยใช่ไหมคะสามารถสั่งได้ทาง
ใช่ค่ะใช่ใช่ ทาง
เนี่ย
foodpanda ทาง Grab ทาง LINE MAN แล้วก็มีของที่ร้านด้วย
อ๋อค่ะโทรเข้ามาสั่งได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็มีของที่ร้านด้วยถ้าสั่ง ใช่โทรเข้ามาสั่งได้ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วย
<chuckles> ใช่ค่ะ
เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์
www.senbukuro.com ค่ะ
ค่ะ มีทั้งเมนูแล้วก็ราคาอาหารทุกอย่างพร้อมอยู่ในเว็บไซต์นะคะได้ข่าวอีกอย่างหนึ่งว่าร้านนี้สามารถพาน้องหมามาด้วย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะเป็น
มีโซน
dog friendly ใช่ค่ะมีโซนน้องหมา
อ่า มีโซนให้สำหรับน้องหมาด้วยนะคะท่านใด
ใช่ค่ะแล้วก็มีเมนู
มีเมนูน้องหมาด้วยนะคะ
<chuckles>
ท่านใดที่สนใจอยากจะพาน้องหมานะคะ สามารถพาน้องหมามาได้นะคะที่ร้านแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ของร้านอะไรยังไงจะฝากไว้ไหมคะ
มีค่ะ ได้ค่ะก็คือถ้าเป็น
ค่ะ
landline นะคะจะเป็น53 215 035 ค่ะ แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ก็จะเป็น 061 2 421 1000
ค่ะ
ค่ะ อันนี้แชทได้ทางiMessage แล้วก็ทางไลน์
ค่ะ
เบอร์นี้นะคะ
สามารถโทรมาจองได้เลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าอาหารที่เนี่ยสุดยอดเลยค่ะ ยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะ ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามวอร์มฮับนะคะ อยู่ถนนนิมมานเหมินนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ชื่อร้านอีกครั้งหนึ่งนะคะเซนบุโคโรค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ไว้กลับมาพบกันหญิงใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ